สวัสดีค่ะทุกคนคลิปนี้นะคะ เราก็จะมาแนะนำ map ค่ะทุกคนเป็น map นะคะที่สามารถล้วงความลับนะคะ ทั้งของตนเองเนี่ยแล้วก็ของผู้อื่นได้ด้วยค่ะ มันเป็น map ที่กุมความลับนะคะ ของเราทุกคนไว้นั่นเองค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะคะว่า map ที่พูดถึงเนี่ยมันคือ map อะไรนะคะแล้วมันจะน่าสนใจแค่ไหนค่ะ เรามาเริ่มดูกันเลยนะคะ นี่นะคะสำหรับ map ค่ะที่เราพูดถึงกันนะคะ จะเป็น map นี้เลยค่ะ มีชื่อว่า Friend Checker ค่ะทุกคนเดี๋ยวเราเข้ากันไปเลยนะคะ อันนี้นะคะก็จะเป็นหน้าโหลดนะคะของทาง map เขาค่ะทุกคน เดี๋ยวเรานะคะจะกด enter ตรงนี้นะ เพื่อคลิกเข้าไปได้เลยนะคะ โอเคค่ะทุกคน ตอนนี้นะคะเราก็เข้ามาอยู่ใน map เป็นที่เรียบร้อยค่ะทุกคน ถ้าเกิดว่าทุกคนสังเกตนะคะทุกคนดูดิ มันจะมีแต่ป้ายเต็มไปหมดเลยอะแบบรอบๆนะทุกคนทำไมมันถึงไม่มีอย่างอื่นเลยนะคะ อันนี้เนี่ยไม่ต้องแปลกใจนะคะทุกคน เพราะนี่แหละค่ะคือสถานที่นะคะที่เก็บความลับนะคะของเราและของทุกคนไว้นั่นเองค่ะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะว่า เอ๊ะความลับนะคะของเราเนี่ยมันมีอะไรบ้างนะ แล้วมันมีป้ายแบบไหนเนี่ยที่เขาบอกอะไรบ้างนะทุกคน ตรงป้ายพวกนี้นะคะ คือเขาเนี่ยก็จะบอกข้อมูลต่างๆนะคะทุกคน ถ้าเกิดว่าใครนะคะยังไม่เคยเข้ามาเล่นเนี่ย หรือเข้ามาเล่นเป็นครั้งแรกนะคะทุกคน ตรงนี้เนี่ยมันจะยังขึ้นเป็นแบบนี้อยู่นะคะ ก็จะขึ้นเป็นติ๊กถูกนะคะทุกคน ในแบบนี้เนี่ยเขาจะมีบอกนะคะว่าตั้งแต่ที่เราเนี่ยเข้ามาเล่นแต่ครั้งก่อนนะคะ เราเนี่ยได้เป็นเพื่อนกับใครมาบ้างค่ะ ก็จะมีบอกหมดเลยนะว่าเราเป็นเพื่อนกับใครมานะคะทุกคน เขาจะนับนะคะทุกคนตั้งแต่เราเนี่ยเข้า map มาครั้งก่อนนะคะทุกคน คือถ้าเกิดว่าทุกคนนะคะเข้า map แบบ 1 ปีที่แล้วใช่ไหม มันก็จะเก็บข้อมูลเรานะคะมาตั้งแต่ 1 ปีที่แล้วเลย แล้วเราเนี่ยก็มาเช็ควันนี้นะคะ ก็คือมันจะเก็บข้อมูลยาวมาเลยนะคะทุกคน ก็คือก่อนอื่นเนี่ยให้ทุกคนนะคะแนะนำว่าเข้ามาใน map นี้ก่อนเลยนะ เพื่อเก็บข้อมูลนะคะ ถ้าเกิดว่าใครนะคะที่ไม่ได้เข้า map นี้มาเลยเนี่ย มันจะไม่เก็บข้อมูลให้เรานะคะต่อไปค่ะทุกคน อันนี้นะคะจะเป็นป้ายสีแดงเนอะ มันก็จะมีบอกค่ะว่า เอ๊ะตั้งแต่ที่เราเล่นมาเนี่ย มันมีใครนะคะที่เราเนี่ยเคย unfriend เขาไปนะคะ หรือว่าใครนะคะที่ unfriend เราค่ะทุกคน ก็จะมีบอกหมดเลยนะคะทุกคนอันนี้จะไม่เปิดให้ดูเยอะนะคะ เพราะเป็นความลับนั่นเองค่ะ ต่อไปนะคะ ป้ายสีฟ้านะคะทุกคน อันนี้เนี่ยเขาจะบอกเรานะคะว่าเราเนี่ยมีเพื่อนนะคะทั้งหมดเท่าไหร่ค่ะ อย่างของเราใช่ไหมตอนนี้เนี่ยเรานะคะมีเพื่อนทั้งหมด 189 คนนะคะ แล้วเขาก็จะมีบอกด้วยว่า เอ๊ะตอนนี้เนี่ยมีคนออนไลน์นะคะ กี่คนค่ะทุกคน มันจะเป็นปุ่มสีเขียวนะ เห็นป่ะพื้นหลังเนี่ยมันก็จะเป็นสีเขียวด้วยนะ มันก็จะมีบอกค่ะว่า เอ๊ะตอนนี้นะคะมีคนออนไลน์อยู่ 23 คนนั่นเองค่ะทุกคน โดยเราเนี่ยสามารถมากดตรงนี้นะคะ เป็นฟิลเตอร์เพิ่มเติมนะคะ สามารถกดได้ด้วยนะ สมมติว่า เอ๊ะเราอยากจะดูว่าใครนะคะที่อยู่ในเกมเนี่ยแต่ปิดจอยนะคะทุกคนก็สามารถกดปุ่มสีแดงอย่างเดียวนะคะ ให้มันขึ้นเป็นสีแดงแบบเดียวแบบนี้เนี่ย เราก็สามารถดูได้ค่ะว่าเพื่อนของเราคนไหนนะคะ ที่เล่นเกมอยู่แต่ว่าไม่ได้เปิดให้จอยนะคะแล้วสีส้มนะคะ ก็จะเป็นในส่วนของใครนะคะที่อยู่ในสตูดิโออยู่นะคะ ซึ่งตอนนี้เนี่ยเพื่อนของเรานะคะไม่มีใครอยู่ในสตูดิโอนะคะ เพราะงั้นเนี่ยมันก็เลยไม่ขึ้นนะคะ อันต่อมานะคะจะเป็นเพื่อนค่ะที่ออนไลน์ในเว็บไซต์นะคะ แต่ว่าเขาเนี่ยออนไลน์ทิ้งไว้เฉยๆนะคะ เขาไม่ได้เล่นค่ะ ก็คือมันก็จะขึ้นเป็นแบบนี้นะคะ เป็นพื้นหลังสีฟ้าแบบนี้เลยค่ะ แล้วก็ในส่วนของสีเทานะคะ จะเป็นเพื่อนของเราค่ะ ที่เขานะคะยังออฟไลน์อยู่ค่ะทุกคน คือเขาไม่ได้ออนไลน์นะคะ มันก็จะขึ้นแบบนี้ค่ะอันนี้ค่ะก็จะเป็นข้อมูลต่างๆนะคะ ที่เขานะคะได้มีมาบอกเราด้วยนะคะต่อไปนะคะทุกคนน่าสนใจมากกว่าเดิมค่ะ อันนี้นะคะเราเนี่ยตรงป้ายนี้นะคะทุกคนมันจะมีป้าย 5 ป้ายใช่ปะบอกเลยว่าทุกป้ายเนี่ยน่าสนใจหมดเลยนะคะทุกคนอ่ะเริ่มมาที่ป้ายแรกกันก่อนเลยค่ะ อันนี้นะคะสำหรับป้ายสีม่วงเนี่ยเขานะคะมีโหมดให้เราเนี่ยสามารถส่องคนอื่นได้ด้วยค่ะ อย่างเช่นอ่ะสมมุตินะคะส่องตัวเองไปเลยค่ะ ว่าของเรานะคะเป็นแบบไหนนะคะทุกคนอ่ะเดี๋ยวเราจะมาส่องตัวเองให้ดูกันนะคะทุกคน เราเนี่ยสามารถส่องตัวเองนะคะแล้วก็ส่องเพื่อนได้ด้วยนะ หรือว่าใครที่ไม่ได้เป็นเพื่อนกับเราในเกมเนี่ยเราก็สามารถส่องเขาได้หมดเลยนะคะทุกคนนี่พอเราพิมพ์ชื่อเสร็จใช่ปะก็กดตรงนี้นะคะ เป็นปุ่มสีเขียวนะคะ แบบนี้ค่ะ มันก็จะมีบอกนะว่าเอ๊ะคนนี้เนี่ยชื่อนี้นะเขา ID อะไรนะคะ แล้วแล็บของเขานะคะที่เป็นข้อมูลเป็นพวก Robux นะคะใน Inventory เนี่ยมันมีเท่าไหร่นะคะ แต่ว่าของเราเนี่ยมันจะเป็น private นะ มันก็จะไม่ขึ้นนะคะทุกคนต่อมานะคะเขาก็จะมีบอกนะว่าออนไลน์ครั้งสุดท้ายเนี่ยเมื่อไหร่คะทุกคน last online ค่ะ ปี 2023 นะคะ แล้วก็จะมีเวลาบอกด้วยนะคะทุกคนโห มันจะละเอียดไปไหนคะทุกคน อันนี้เนี่ยมันค่อนข้างที่จะเป็นความลับนิดนึงนะคะว่า เอ๊ะเราเนี่ยออนไลน์ครั้งสุดท้ายเมื่อไหร่คะทุกคน มีใครจะมาตามเราหรือเปล่าเนี่ยอะไรอย่างงี้นะคะอ่ะอันนี้นะคะเขาก็จะมีบอกว่าออนไลน์ครั้งสุดท้ายเมื่อ1นาทีกว่าๆอย่างนี้นั่นเองค่ะทุกคน แต่ว่าอันนี้เนี่ยอาจจะเพี้ยนๆไปหน่อยนะคะ เพราะตอนนี้เนี่ยเราก็ยังออนไลน์อยู่เลยนะคะ เพราะว่าเราเนี่ยก็มาเล่นเกมแบบนี้นะอ่ะอันนี้นะคะก็จะเป็นในส่วนของยอด follower นะคะ ก็คือมีคนนะคะมาติดตามเราค่ะ มันก็จะขึ้นนะคะว่ามีคนนะคะมาติดตามเราเนี่ยเท่าไหร่นะคะ ตอนนี้ก็มีประมาณ 1,035 นะคะทุกคน แล้วก็ต่อมาทุกคนมันเป็นโหมดที่น่าสนใจมากค่ะ อันนี้นะคะทุกคนสามารถเช็คได้ด้วยนะว่า เอ๊ะเวลาที่เราสงสัยนะคะว่าจะมีใครรู้หรือเปล่าว่าแบบนี้เนี่ยมันมีอยู่นะคะ แล้วเราเนี่ยสามารถเช็คคนอื่นได้ด้วยนะ เราเนี่ยก็สามารถมา search ชื่อคนนั้นนะคะ แล้วก็มากดปุ่มสีเขียวนะคะ แล้วก็มาดูค่ะ ถ้าเกิดว่ามันมีติ๊กถูกแบบนี้ขึ้นมาเมื่อไหร่เนี่ย ก็หมายความว่าคนคนนั้นนะคะ เคยเข้ามาเล่นที่แบบนี้แล้วค่ะ ก็หมายความว่าคนคนนั้นเนี่ยเขารู้นะคะ ว่ามันมีโหมดนี้อยู่ค่ะที่สามารถล่วงรู้ความลับของคนอื่นได้ด้วยนะคะแบบนี้นะคะ เราก็สามารถรู้ได้ค่ะ ไม่ว่าเขานะคะจะเคยเล่นหรือเปล่าหรือเขาไม่เคยเล่นเนี่ย เราก็สามารถรู้ได้หมดเลยค่ะทุกคนอันนี้นะคะก็ลองเอาไปเล่นดูนะมันน่าสนใจมากๆค่ะ แล้วก็ต่อมานะคะสำหรับอันนี้เนี่ยจะเป็นในส่วนของการที่เราเนี่ยสามารถแต่งตัวเป็นคนนั้นได้เลยนะคะทุกคน แต่ว่าอันนี้เนี่ยคือเราอะแต่งตัวเป็นแบบนี้อยู่ใช่ปะเพราะงั้นเนี่ยเรานะคะจะ search ชื่อคนอื่นนะ จะได้เห็นกันนะคะว่าเอ๊ะมันแต่งตัวเป็นคนอื่นได้ยังไงค่ะทุกคนเดี๋ยวเรานะคะจะ search ชื่อเป็นอย่างนี้นะคะ ยกตัวอย่างนะคะเป็นเบคอนละกันนะคะทุกคนเราก็จะกดสีเขียวนะคะ search นั่นเองค่ะมันก็จะมีบอกนะคะว่าคนอื่นคนนี้เนี่ยเขานะคะ ID อะไรมีรับเท่าไหร่ last online เท่าไหร่ คนนี้เนี่ยบอกเลยว่าโหออนไลน์ครั้งสุดท้ายเนี่ยนานมากๆค่ะทุกคน วันที่ 19 กันยายน ปี 2007 นะคะ นี่นานมากๆค่ะ 5 5,695 วันที่แล้วนะคะทุกคน แต่ว่าเขาเนี่ยโหมียอดผู้ติดตามเนี่ยเยอะมากๆนะคะ ตั้ง 11,000 กว่าคนนั่นเองค่ะ แต่ว่าคนนี้นะคะ อย่างที่บอกนะคะว่าเขาเนี่ยไม่เคยรู้จักแบบนี้นั่นเองนะคะ มันจะขึ้นเครื่องหมายกากบาทนะคะ คือเขาเนี่ยไม่เคยเข้ามาเล่นแบบนี้นะคะ เขาไม่รู้เขาว่ามันมีแบบนี้อยู่นะ แบบเขายังไม่รู้เลยว่ามีคนมาส่องเขาอยู่เนี่ย มันก็จะไม่ได้บอกนะคะว่าเวลาเราไปส่องใครเนี่ย มันจะขึ้นบอกหรือเปล่า มันก็จะไม่ได้บอกนะคะทุกคน คือเราเนี่ยสามารถไปแอบดูได้เลยนะ อันนี้ก็จะมีบอกค่ะว่า อันนี้นะคะ เวลาที่เขาออนไลน์ครั้งสุดท้ายเนี่ยเท่าไหร่นะคะ อันนี้ก็ต้องไปแปลงนะคะ เป็นเวลาไทยเอาเองนะ อันนี้จะเป็นเวลาของต่างประเทศนะคะ อ่ะกลับมานะคะในส่วนของการแต่งตัวนะคะ เป็นเขากันค่ะ ทุกคนนะคะสามารถกดปุ่มสีเขียวนะ เพื่อแต่งตัวเป็นคนนี้ได้เลยเห็นปะพอเรากดนะ เราก็สามารถแต่งตัวเป็นคนนี้นะคะ แล้วก็วิ่งเล่นได้เลยนะคะทุกคน แล้วเราเนี่ยก็สามารถกดปุ่มนี้นะคะ เป็นการค้นหาดูนะคะว่าไอ้ของแต่งตัวนะคะที่เขาใส่อยู่เนี่ยมันมีอะไรบ้างนะคะ นี่เรากดไปเลยนะคะ อย่างคนนี้นะคะเขาไม่ได้แต่งตัวอะไรเลยนะ มันก็เลยจะขึ้นเป็นแบบนี้ทุกคน แต่ถ้าเกิดว่าเรานะคะสมมติว่าเรานะคะกลับมาที่ตัวเราเองเนี่ยกด search นะคะแล้วเรานะคะก็อยากที่จะค้นหานะคะว่าตัวเรานะคะมีการแต่งตัวอะไรบ้างเนี่ยคนนี้นะคะ แต่งตัวอะไรบ้างเนี่ย Pohnyzaa ก็ดูได้เลยนะคะทุกคนกดปุ่มสีฟ้านะคะ มันก็จะมีบอกหมดเลยนะคะว่าคนนี้เขาใช้อะไรแต่งตัวบ้างนะไม่ว่าจะเป็นหมวกนะคะ หูฟังค่ะ เสื้อผ้าต่างๆนะคะ ทรงผมอะไรต่างๆนะคะ มีบอกหมดเลยค่ะทุกคนอันนี้นะคะก็จะเป็นตัวอย่างเนอะในการที่เราเนี่ยสามารถส่องคนอื่นได้นะคะแล้วต่อมาค่ะทุกคนเดี๋ยวเราเนี่ยจะขออนุญาตนะคะ เปลี่ยนตัวเนี่ยกลับไปเป็นแบบเดิมก่อนค่ะ เรานะคะสามารถกดที่ปุ่มสีแดงได้นะ อันนี้เลยพอเรากดเนี่ยตัวเรานะคะจะกลับไปเป็นแบบเดิมค่ะทุกคน แบบที่เราเนี่ยแต่งมาตั้งแต่ต้นนะคะ แล้วก็ต่อมาค่ะทุกคน อันนี้นะคะจะเป็นการเช็คค่ะ เสื้อผ้านะคะที่มันมากขึ้นกว่าเดิมค่ะทุกคน คือสามารถเช็คได้ลึกขึ้นกว่าเดิมค่ะทุกคน อย่างตอนแรกนะคะที่เราเนี่ยสามารถเช็คได้อย่างเดียวนะคะ ว่าคนนี้เขาแต่งตัวอะไรอยู่นะคะ แล้วเขาเนี่ยมีของแต่งตัวอะไรบ้างอยู่นะตอนนั้นนะคะทุกคน อันนี้เนี่ยยิ่งกว่าเดิมนะคะทุกคนสำหรับป้ายสีเหลืองนี้เนี่ยสมมตินะคะ ถ้าเกิดว่าเราพิมพ์ชื่อไปใช่ไหมเนี่ยเราจะพิมพ์ชื่อตัวเองไปเลยนะแล้วก็ search ให้ทุกคนดูนะคะ ทุกคนเนี่ยสามารถ search ชื่อใครก็ได้นะ จะเป็นเพื่อนหรือไม่เป็นเนี่ยก็ได้หมดเลยนะทุกคน search ชื่อใครก็ได้หมดเลยนะคะทุกคนนี่เราก็จะมากดนะคะ ปุ่มสีเขียวค่ะแทนแทนนะคะ ก็จะมาเจอนะคะ เอ๊ะ Pohnyzaa เนี่ยคนนี้เขามีชุดอะไร save ไว้อยู่บ้างเนี่ย โอ้โห เห็นหมดเลยนะคะทุกคน นี่อย่างเช่นน้องเบคอนอันนี้เนี่ย เราสามารถกดนะคะ แล้วก็มากด wear ตรงนี้ได้นะคะ ทุกคน เพื่อกดสวมใส่ค่ะ แล้วก็อุ้ยวิ่งเล่นได้ด้วยนะคะ ทุกคนแบบลองนะคะ แล้วถ้าเกิดว่าเราชอบเนี่ย โห ชอบจังเลย อยากได้มั่งจังเลยแบบนี้นะคะ ทุกคนสามารถกดจิ้มไปได้เลยนะ แล้วก็สามารถกดตรงนี้นะคะ ทุกคนคำว่า purchase เนี่ย เพื่อซื้อทั้งชุดได้เลยนะคะ แต่ถ้าเกิดว่าใครเนี่ย เอ้ย มีงบน้อยหน่อยนะคะ อยากจะได้แค่ชุดอันนี้อันเดียวเนี่ย ก็สามารถกดจิ้มได้เหมือนกันนะ แล้วก็กด buy นะคะ เพื่อซื้อได้เลยในทันทีค่ะทุกคน แต่วันนี้เนี่ยของเรานะคะจะขึ้น error นะ เนื่องจากว่าของเราเนี่ยมีอยู่แล้วนะคะ โอเคค่ะ และนอกจากนี้ค่ะทุกคนนี่เราก็สามารถกดใส่ชุดนะคะ อะไรก็ได้หมดเลยค่ะ อันนี้ก็จะเป็นชุดนะคะที่เราเนี่ยใส่ตอนวันคริสต์มาสนะคะ ในปีที่แล้วค่ะทุกคน หลายๆคนเนี่ยอาจจะเคยเห็นนะคะ เราใส่ชุดนี้ค่ะตอนที่ทำคลิปนะคะ อันนี้ก็เป็นชุดโปรดของเราค่ะ เป็นชุดหนึ่งเลยนะคะ ในช่วงคริสต์มาสค่ะ เราก็ชอบมากๆเลยนะคะ ต่อมาค่ะทุกคนสำหรับอันต่อมานะคะ อันนี้เนี่ยจะเป็น most inactive friends นะคะทุกคน ก็หมายความว่ามันเป็นเพื่อนนะคะที่ใครนะคะที่ไม่ active มากที่สุดนะคะ พูดง่ายๆเนี่ยเป็นภาษาไทยนะคะ เข้าใจกันง่ายๆก็คือใครนะคะที่ไม่ออนไลน์เลยนะคะทุกคน หรือว่าออนไลน์ครั้งสุดท้ายเนี่ยกี่วันนะคะ เขาบอกหมดเลยค่ะทุกคนนี่เลยนะคะ อย่างคนนี้เนี่ยคนแรกใช่ปะเป็นเพื่อนในเกมของเรานะคะทุกคนในนี้เนี่ยจะเป็นเพื่อนในเกมหมดเลยนะ เขาก็จะบอกค่ะว่าอย่างเช่นคนแรกนี่นะคะออนไลน์ครั้งสุดท้ายเนี่ยเมื่อ 318 วันที่แล้วนั่นเองค่ะทุกคน โอ้โห มันนานมากๆเลยนะคะทุกคน คือทำไมนานขนาดนี้ คือถ้าเกิดสมมติว่าใครเนี่ยกำลังคิดอยู่นะคะว่าเอ้ยเพื่อนของตัวเองเนี่ยกำลังจะเต็มแล้วนะคะ แล้วก็ไม่รู้ว่าจะลบใครดีนะคะ บางคนเนี่ยก็สนิท บางคนก็ไม่สนิทนะคะทุกคน สำหรับคนที่ไม่สนิทเนี่ยเรานะคะ ก็สามารถมาเช็คในนี้ได้นะ แล้วก็มาตัดสินใจนะคะว่าเราเนี่ยอยากจะลบเพื่อนคนไหนออกไปได้ด้วยนะคะทุกคน เพราะว่าเพื่อนเหล่านี้นะคะทุกคนเขาอาจจะมีปัญหาค่ะ ไม่สามารถเข้า ID ได้แล้วเนอะแบบว่าลืมรหัสผ่านอะไรอย่างนี้นะคะ ก็เลยไม่สามารถเข้า ID ได้แล้ว เพราะงั้นเนี่ยเขานะคะก็อาจจะไม่สามารถกลับมาเล่นกับเราได้อีกแล้วนะคะ อันนี้เนี่ยเราก็สามารถนำไปประกอบการตัดสินใจนะคะ ในการที่เราเนี่ยคะจะลองลบเพื่อนคนไหนออกดีนะคะ เพื่อที่เราเนี่ยจะสามารถมีที่ว่างนะคะ ให้คนอื่นๆเนี่ยมาเป็นเพื่อนกับเราได้เพิ่มนะคะ อันนี้นะคะก็สามารถดูได้หมดเลยนะคะทุกคนอ่ะ อันนี้ก็เป็นความลับกันอีกแล้วนะคะทุกคน เปิดให้ดูหมดเยอะไม่ได้นะคะไม่งั้นเดี๋ยวมันจะไม่เป็นความลับกันนะคะทุกคนต่อไปค่ะทุกคนสำหรับป้ายสีน้ำเงินอันนี้นะคะ มันจะเป็น most famous friends นะคะทุกคน คือเขาเนี่ยจะนับตามยอด follower นั่นเองนะคะ อันนี้ก็จะต้องกดที่ request นะคะทุกคนปุ่มสีเขียวนะคะ เพื่อรอตัวเกมเนี่ยเขาโหลดข้อมูลก่อนนะคะ ในส่วนของตรงนี้นะทุกคนเขาเนี่ยจะบอกนะคะว่าเพื่อนคนไหนเนี่ยของเรานะคะที่อยู่ในเกมเราเนี่ยเป็นคนที่มีความแบบว่ามีความ popular นะคะ เป็นคนที่มีผู้ติดตามเยอะมากๆค่ะ เป็นคนที่แบบยอดนิยม เป็นคนดังอะไรอย่างนี้นะคะทุกคน เดี๋ยวเรามาดูกันเลยดีกว่าว่าใครนะคะจะเป็นคนที่ popular มากที่สุดนะคะในเพื่อนของเราค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะคะตอนนี้นะคะตัวเกมเนี่ยกำลังโหลดใกล้จะเสร็จแล้วค่ะทุกคน เรามารอลุ้นกันนะคะว่าใครเนี่ยจะเป็นคนที่ popular ที่สุดนะคะในเพื่อนของเราค่ะทึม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 ทดา คนแรกนะคะทุกคนที่ popular มากที่สุดนะคะทุกคนก็คือพี่ไอซ์นั่นเองนะคะทุกคนใครยังไม่รู้จักนะคะทุกคน หรือว่าใครรู้จักแล้วเนี่ยก็จะรู้นะคะว่าคนนี้คือใครค่ะ เดี๋ยวเรานะคะจะแปะเป็นช่อง YouTube ของพี่เขานะคะ เอาไว้ให้ตรงนี้นะด้านซ้ายนะคะทุกคน ตรงนี้เลยนะคะ ใครยังไม่รู้นะคะว่าพี่เขาคือใครเนี่ยก็ไปกดติดตามกันได้เลยนะโอเคค่ะ อันนี้นะคะก็จะเป็นเพื่อนของเรานะคะที่มีความ popular ต่างๆทุกคน เขาก็จะเรียงลำดับนะคะ ตั้งแต่คนแรกนะคะไล่ลงมาค่ะ จนถึงคนสุดท้ายเลยนะว่าใครเนี่ยป๊อปสุดนะคะทุกคน นี่ก็จะเป็น พี่ไอซ์วิลล็อกเกอร์นะคะทุกคนหลายๆคนอาจจะเคยรู้จักกันบ้างแล้วนะคะทุกคนโอเค ต่อไปนะคะทุกคนอันนี้เนี่ยป้ายสีเขียวนะคะเขาบอกว่า your richest friends นะคะทุกคนซึ่งเขาเนี่ยจะคิดตามจำนวน Robux นะคะที่คนคนนั้นมีค่ะ อันนี้นะคะต้องขึ้นอยู่กับว่าคนคนนั้นเนี่ยเขาได้เปิด inventory นะคะเป็นแบบว่าไม่ได้เป็น private หรือเปล่าค่ะทุกคนถ้าเกิดว่าใครเนี่ยปิดเป็น private แบบเรานะคะก็จะไม่สามารถดูได้นะว่าคนนั้นเนี่ยมี Robux เท่าไหร่อยู่นะคะโอเคค่ะเดี๋ยวรอตัวเกมนะคะเขาโหลดข้อมูลก่อนนะแล้วเดี๋ยวเรานะคะจะได้มารู้กันค่ะว่าใครนะคะมีความที่แบบว่ารวยนะคะบ้านรวยรวยที่สุดนะคะในเกมของเรานะคะทุกคนเดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะคะในระหว่างที่เรานะคะรอตัวเกมโหลดเนี่ยจะสังเกตได้ว่าที่ด้านขวานะทุกคนมันจะมีเป็นแบบว่าเป็นแถบขึ้นมานะคะถ้าเกิดว่าใครสังเกตดีๆเนี่ยเห็นปะทุกคนอันนี้เนี่ยเขาก็จะบอกนะคะว่าใครแต่ละคนเนี่ยเพื่อนของเรานะคะในนี้เนี่ยมีใครนะคะออนไลน์บ้างค่ะหรือว่าใครนะคะไปเล่นเกมเกมไหนบ้างเนี่ยมันก็จะขึ้นมาแบบนี้หมดเลยนะคะทุกคนแบบแจ้งเตือนให้กับเราค่ะแม้ว่าเรานะคะกำลังออนไลน์อยู่ในเกมอยู่ค่ะตอนนี้นะคะเกมเนี่ยมันก็กำลังจะโหลดใกล้จะเสร็จแล้วค่ะทุกคนอีกนิดเดียวเท่านั้นค่ะแล้วก็ทดาทุกคนเอาอีกแล้วนะคะทุกคนพี่ไอซ์อีกแล้วทำไมพี่ไอซ์ถึงได้เป็นคนที่ป๊อปที่สุดเราก็เป็นคนที่มี Robux เยอะที่สุดค่ะมันจะเป็นแบบนี้ไม่ได้นะคะถ้าจะเป็นคนเดียวอยู่แบบนี้ยึดครองอันดับหนึ่งไม่ได้นะคะพี่ไอซ์ทำแบบนี้ไม่ได้นะคะ ต่อมานะคะก็จะเป็นแบบว่าเรียงลำดับนะคะแบบว่าใครนะคะมี Robux เยอะที่สุดอย่างพี่ไอซ์ใช่ปะมี Robux ประมาณ 767,000 กว่านะคะทุกคนโหเยอะมากๆนะคะเนื่องจากว่าพอพี่เขาเนี่ยเขาทำ map นะคะเป็น WKC Outfit Design นะเป็น map แบบว่าแต่งตัวนะคะทุกคนคืออันนี้เนี่ยบอกเลยว่าพี่เขารายได้ดีมากๆทุกคนใครที่ยังไม่เคยเข้าไปนะคะลองกดเข้าไปดูกันนะคะเดี๋ยวเราเนี่ยจะแปะลิงก์ map ของพี่เขานะคะไว้ให้ใต้คลิปค่ะทุกคนบอกเลยนะคะว่าถ้าเกิดใครนะคะได้ลองเข้าไปแล้วเนี่ยบอกเลยติดใจแน่นอนค่ะติดใจทุกลายเลยนะคะเพราะเป็น map แต่งตัวเนี่ยที่ดีมากๆนะคะแถมเราเนี่ยยังสามารถช้อปปิ้งนะคะใน map ของพี่เขาได้อีกค่ะอย่างคนที่สองนี้ค่ะก็จะเป็นป๊าป๊าเฟรมนะคะทุกคนเป็นเจ้าของร้านป๊าป๊าท็อปอัพนั่นเองค่ะทุกคนใครนะคะที่สนใจนะคะในการซื้อ toy code หรือว่าอะไรต่างๆนะคะก็สามารถไปเลือกชมสินค้าที่เพจของเขาได้นะคะทุกคนเดี๋ยวจะแปะลิงก์ไว้ให้เช่นกันนะคะอันนี้ก็จะเป็นเพื่อนของเรานะคะว่าแบบว่ามีแต่คนรวยๆทั้งนั้นเลยนะคะมีแบบ Robux เยอะแยะทั้งนั้นเลยค่ะนี่นะคะก็จะเป็นข้อมูลคร่าวๆนะคะแต่บอกเลยนะคะว่าทำไมพี่ไอเนี่ยจะต้องเป็นอันดับหนึ่งคะไม่เข้าใจเลยค่ะอันดับหนึ่งทุกอย่างไม่ได้นะคะโอเคค่ะต่อมาค่ะทุกคนสำหรับข้อมูลเนี่ยยังไม่หมดนะคะทุกคนข้างบนเนี่ยเห็นป้ามันจะมีคำว่า friend นะคะทุกคนนอกจากนี้เนี่ยถ้าเกิดว่าใครนะคะจำชื่อเพื่อนไม่ได้เนี่ยไม่อยากกดเข้าไปดูนะคะว่าเพื่อนแต่ละคนเขาชื่ออะไรเนี่ยทุกคนสามารถดูตรงนี้ได้ด้วยนะคะทุกคนเขามีบอกหมดเลยนะว่าเพื่อนของเราเนี่ยแต่ละคนนะคะแต่ละคนที่มีชื่อว่าอะไรนะคะแล้วเขาเนี่ยแต่งตัวยังไงนะคะมีของแต่งตัวอะไรมั่งเนี่ยสามารถกดเข้าไปได้เลยนะสมมติคนนี้ใช่ไหม เป็นเพื่อนของเราเองนะเราก็กดเข้าไปดูใช่ไหมคะทุกคนมันก็จะมีบอกมาเลยนะว่าเอ้ยคนนี้นะคะแต่งตัวเป็นยังไงนะคะมีของแต่งตัวอะไรบ้างเนี่ยทุกคนนะคะถ้าเกิดว่าใครอยากได้เนี่ยก็สามารถซื้อของแต่งตัวพวกนี้นะคะได้ใน map นี้ได้เลยนะเราก็สามารถแบบว่ากดใส่นะคะลองใส่ชุดของเพื่อนได้ด้วยนะแล้วก็วิ่งเล่นได้ด้วยค่ะดูสิเพื่อนแบบว่าเพื่อนของเรานะคะแต่งเป็นน้องวัวนะคะเซ็กซี่แถมยังน่ารักอีกนะคะทุกคนนี่เลยนะคะอันนี้นะคะทุกคนก็จะเป็นข้อมูลทั้งหมดนะคะของ map นี้นะที่แบบว่าเก็บกุมความลับของเราเอาไว้นะคะพร้อมกับความลับของเพื่อนๆเราเอาไว้ด้วยค่ะถ้าเกิดว่าใครสนใจนะคะทุกคนก็ลองเข้ามาใน map นี้กันนะคะและนี่นะคะก็จะเป็นข้อมูลทั้งหมดนะคะทุกคนสำหรับ map นะคะที่เก็บกุมความลับของเรานะคะแล้วก็ของเพื่อนๆเราด้วยค่ะและนอกจากนี้นะคะก็ไม่ใช่แค่เพื่อนๆเราเท่านั้นค่ะเป็นของทุกคนเลยนะคะที่เล่น Roblox ค่ะโอเคค่ะทุกคนสำหรับคลิปนี้นะคะก็มีเพียงเท่านี้ค่ะถ้าเกิดว่าใครชอบนะคะเดี๋ยวเราเนี่ยจะแปะลิงก์แบบนี้นะคะไว้ให้ใต้คลิปค่ะสามารถมาลองเล่นกันได้นะและถ้าเกิดว่าชอบคลิปนี้นะคะอย่าลืมกดไลค์นะคะแล้วกดติดตามกันไว้ด้วยค่ะถ้าเกิดว่ามีอะไรดีๆมาบอกอีกนะคะทุกคนเราจะมาแชร์ทุกคนฟังกันนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะก็มีเพียงเท่านี้ค่ะไว้เจอกันคลิปหน้านะคะทุกคนบ๊ายบาย